สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครับผมมีเครื่องเล่นเพลงที่ได้รับการอัปเกรดจากรุ่นก่อนมาจากทาง fiio นะครับผม เรียกได้ว่าเป็นเครื่องเล่นเพลงที่สุดคุ้มสุดประหยัดในราคาเบาๆเลยทีเดียวกับ fiio m3 Pro มาดูกันครับว่าเป็นยังไง รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย คลิปนี้สนับสนุนโดยร้านหูฟังโฮลิไซคิดถึงหูฟังคิดถึงโฮลิไซเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อเครื่องเล่นเพลงและหูฟังได้จากลิงก์ด้านล่างนี้นะครับผม วันนี้ครับเรามาพบกับ fiio m3 Pro เครื่องเล่นเพลงที่ต่อยอดการพัฒนาจากตัว เอ็ม สาม มาเป็น m3 Pro เครื่องเล่นเพลงระดับเริ่มต้นของนักฟังเพลงจากทางค่าย fiio มาดูกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลย มาดูกันในส่วนของเจ้าแพ็กเกจกล่อง fiio m3 Pro กันบ้างนะครับผม ตัวกล่องครับเป็นกล่องกระดาษแข็งสีดำนะครับผมหน้าปกจะเป็นรูปเครื่อง m3 Pro นะครับ เมื่อเราเปิดกล่องออกมาครับ เราก็จะเจอเครื่อง fiio m3 Pro อยู่ด้านใน ตัวเครื่องครับ พกง่าย มีขนาดที่พอดีมือเลยทีเดียว เรียกว่าใส่กระเป๋ากางเกง เดินไปไหนพกไปไหนได้สะดวกเลยทีเดียว โดยอุปกรณ์ที่ทาง fiio ได้ให้มาครับ ก็จะมีตัวเครื่อง m3 Pro สายชาร์จที่เป็น ยู เอส บี Type C นะครับผม แล้วก็คู่มือการใช้งานประมาณนี้ครับ มาดูในส่วนของการออกแบบเจ้า fiio m3 Pro กันบ้างนะครับผม ด้านล่างครับจะเป็นในส่วนของช่อง สามจุดห้า นะครับผม แล้วก็ ยู เอส บี Type C นะครับ ในส่วนของตัว body ทำจากโลหะครับ ด้านซ้ายครับจะเป็นในส่วนของการควบคุมตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ micro เอส ดี card หน้าจอครับเป็นระบบสัมผัสครับ จะเห็นได้ว่าครับตัวเครื่องเนี่ยครับเล็กพกง่ายสบาย ในส่วนของหน้าจอตัวเครื่องครับ ได้มีการพัฒนาขึ้นมากกว่าเดิม เมื่อเทียบกับทางตัว fiio เอ็ม สาม นะครับ ด้วยตัวของเจ้า fiio m3 Pro ตัวนี้ครับ เป็นการควบคุมแบบเต็มหน้าจอนะครับ ทำให้การใช้งานลื่นไหล ใช้งานได้ง่ายขึ้นเมื่อเทียบกับตัวก่อนที่ใช้งานแล้วอาจจะมีการสะดุดในการสัมผัสบ้าง แต่ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวเครื่อง m3 Pro ตัวนี้ไม่มีบลูทูธในการใช้งาน ไม่งั้นก็จะสามารถใช้งานร่วมกับทาง True Wireless หรือหูฟังไร้สายได้แล้ว หลังจากได้ลองฟังเจ้า fiio m3 Pro มาสักระยะหนึ่งครับผม ทำให้ผมเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ทาง fiio ได้พัฒนาต่อยอดจากเจ้า เอ็ม สาม ตัวเก่ามานะครับผม ไม่ว่าจะเป็น interface ครับ การสัมผัสหน้าจอครับที่เรียกได้ว่าครบทั้งหน้าจอเต็มตัวเครื่องเลยทีเดียว ในส่วนของเสียงครับ ตัวเสียงครับให้งานที่เรียกได้ว่าฟังได้ทุกแนว แหลมให้รายละเอียดที่ดีเบสออกมาชัดเจนในระดับหนึ่ง stage มีความกว้างในระดับกลางๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวเริ่มต้นของนักฟังเพลงเลยทีเดียว โดยทาง Horizon ครับเขาได้จัดจำหน่ายเจ้าตัว fiio m3 Pro ไว้ในราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ถือได้ว่าเป็นเครื่องเล่นราคาเริ่มต้นที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยทีเดียว ยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใน description ของเทปนี้นะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามเทป review ในครั้งนี้นะครับผม เทปต่อไปโปรดติดตามนะครับว่าผมจะเอาอะไรมาให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกันบ้าง สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับอ้ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำเทปต่อไปให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ วันนี้สวัสดีครับ